สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้มาเจอกับบริษัททำ บริษัททำ รถแทรกเตอร์นะครับ เป็นบริษัทที่เงินดีมากเลยนะเนี่ย เนี่ยหลายคนอยากมาทำงานมากเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าที่ตรงนี้เป็นที่โกดังนะครับ ไม่ใช่สถานที่ผลิตนะครับ สถานที่อยู่ที่เฟสที่หกนะครับ แยกไฟแดงบ้านเก่า ถ้าถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำบ้านเก่า แล้วก็ สระบ้านเก่า ไปฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านเก่า ก็สระน้ำพานทอง ถ้าออกออกเนี่ยนะ ถ้าตรงไปก็เป็นเรนโซ่ นี่มาดูนี่ก่อน เป็นบริษัทที่ผมอยากถ่ายมากเลย แต่ว่าเขาไม่ค่อยเปิดรับสมัครนะ บริษัท ฮิวโดรแม็ก คอนสตรัคชั่น อิควิปเมนต์ ประเทศไทยจำกัด ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการผลิตและประกอบรถปาดหน้าดิน ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงกล้องฮีโร่ไม่โฟกัสเลย พนักงาน ประกอบรถ พนักงานประกอบรถ ประกอบเครื่องยนต์ เพศชาย อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี วุฒิ ม หก ปวช ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว วุฒิ ปวช ช่างกล ช่างยนต์ หรือ ม หก มีประสบการณ์ด้านงานประกอบ สามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษพื้นฐานได้ พนักงานเชื่อม ซี โอ ทู เชื่อมมิก รับเป็นเพศชาย อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี วุฒิ ม สาม ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว มีประสบการณ์ทางด้านงานเชื่อม ซี โอ ทู หรืองานเชื่อมมิก อย่างน้อยหนึ่งปี สาม เป็น พนักพนักงานแมชชีน เครื่องกลึง รับเป็นเพศชาย อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี วุฒิ ม หก ปวช ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้ว มีประสบการณ์ทางด้านงานกลึงอย่างน้อยหนึ่งปี สามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ ที่สี่ เป็นพนักงานเลเซอร์เพรส เพศชาย อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี วุฒิ ม สาม ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว มีประสบการณ์ทางด้านการดัดชิ้นงานอย่างน้อยหนึ่งปี สามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษพื้นฐานได้ พนักงานตัดแก๊ส เพศชาย อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี วุฒิ ม สาม ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว มีประสบการณ์ด้านงานตัดแก๊สจะพิจารณาเป็นพิเศษ ที่หก เป็นพนักงานพ่นสี เพศชาย อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี วุฒิ ม สาม ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้ว มีประสบการณ์ด้านงานพ่นสีอย่างน้อยหนึ่งปี หากมีประสบการณ์ด้านพ่นสีรถมาโดยตรงจะพิจารณาเป็นพิเศษ มาดูสวัสดิการกัน เบี้ยขยัน ค่าอาหารกลางวัน ค่าอาหารโอที ค่ารถ ค่าโอที ค่ากะดึก ตรวจสุขภาพประจำปี กิจกรรมนันทนาการ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เส้นทางรถตู้ก็จะเป็นบางนา เทพารักษ์ ตึกน้ำ เฉลิมไทย บ้านบึง พานทอง บ้านเก่า วันทำงาน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และเสาร์ตามปฏิทินของบริษัท การสมัครงานสามารถสมัครงานด้วยตนเอง หรือส่งจดหมายสมัครพร้อมหลักฐานการสมัครและรูปถ่ายมาที่แผนกทรัพยากรบุคคลและธุรการตามที่อยู่ด้านล่าง ตามนี้นะ บริษัท ฮิโดรแม็กคอนสตรักชั่น อิควิปเมนต์ ประเทศไทยจำกัด นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เฟสเจ็ดเลขที่ เจ็ดร้อยทับหกหกเก้า หมู่หนึ่งตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สองศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับ หรือติดต่อที่ ศูนย์ สาม แปด สี่ สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า ห้า สี่ ต่อ สิบ ก็ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย เวลาที่พี่ฮีโร่มาหางานให้ จะมีบริษัทอย่างนี้แหละ นี่ สามารถโทรมาติดต่อสอบถาม สามารถโทรมาสมัครงานได้ สามารถส่งประวัติของเรามาสมัครงานที่บริษัทได้ นี่แหละจะเป็นผลดีมากสำหรับกับน้องๆนะ เมื่อกี้ไปบริษัทนู้นโดนรอพอว่าห้ามถ่ายลงโซเชียล ห้ามถ่าย ห้ามไลฟ์สดนะครับ อันนี้ก็นะ ก็ฝากไว้เพราะว่าเป็นบริษัทที่เงินดีมากนะครับ โบนัสดีมาก สวัสดิการก็ดี เปิดรับน้อยนะครับ ไม่ค่อยเปิดรับสมัครงาน ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าคิดว่าคลิปของนี้เรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ไปให้ลูกหลานที่ยังไม่ดูคลิปนี้นะครับ กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มีลูกหลานที่ตกงานอยู่ เห็นคลิปของฮีโร่ก็ให้ลูกหลานดูแล้วก็สามารถโทรมาสมัครงานตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างเบื้องต้นได้นะครับ โอเค วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับ สวัสดีครับ